วันนี้นะคะบีจะพาลูกค้ามายลโฉมกับ All New Triton แคปเตี้ยหน้าหล่อของเราพร้อม wrap สีเขียวทั้งท่านบอกเลยว่าหล่อมาก อยากรู้ว่าแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็พาลูกค้ามาชมกับกระบะ All New Triton นะคะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อเป็นแคปนั่นเองนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 682,000 บาทนะคะ แล้ววันนี้จะบอกว่าเรามีการตกแต่งแบบวัยรุ่นดูไบเลย บอกเลยว่าแต่งโคตรหล่อนะคะ กับการแรปสีเขียวทั้งคัน พร้อมฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ ทั้งหน้าและหลัง เดี๋ยวบีพาไปชมเลยค่ะ ว่ามันมีการตกแต่งอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยสำหรับด้านหน้านะคะ ก็มีการตกแต่งในเรื่องของตัวฝากระโปรงนะคะ ที่เป็นคาร์บอนนะคะ ทั้งคันเลยตรงนี้พร้อมกับตัวที่เป็นกระจังหน้านะคะ Ralliart นะคะ ซึ่งอันนี้พิเศษเลยโดยการครอบเข้าไปเลยนะคะทำให้เราไม่ต้องมาแกะชิ้นส่วนนะคะ เดิมๆออกมานะคะ ถ้าเป็นรุ่นไหนเขาจะจัดเซตรุ่นนั้นไปเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบตัว C นะคะ ที่เป็นคาร์บอนแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อโคตรนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของการตกแต่งชุดแต่งของตระกูลเวสเตอร์นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสายเวสเตอร์นะคะ กับกระบะมาแรงจริงนะคะ โดยการตัดขอบสีแดงตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดสีดำด้านแบบนี้นะคะ ให้ความแบบดุดันมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วพิเศษนะคะ กับทางด้านข้างของเรายังมีในเรื่องของตัวล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อแท้นะคะ พร้อมยาง Cosmic นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัว Cosmic
สี candy นะคะ แถมยังมีกัน
ST00R5 นั่นเองนะคะ เป็นขอบ 20 นั่นเองพร้อมสี
เพื่อความ
candy แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์สีเขียวสะท้อนแสงบอกเลยว่าให้ความแบบเท่ๆจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีการติดตั้งซุ้มล้อเพิ่มเติมแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้มันดูเติมเต็มมากขึ้น กับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นกับตัวแคปเตี้ยนะคะ ที่มีการติดซุ้มล้อบอกเลยว่าติดแล้วดูเต็มมากขึ้นนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบกระจกมองข้างที่เป็นลาย Kevlar นะคะ เพื่อให้มัน match กันนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้นะคะพิเศษเลยสำหรับคันนี้นะคะ มีการ wrap สีเขียวทั้งคันนะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ บอกเลยว่างานดีมากๆ ลูกค้าเลือกสีเลือกแบบได้ด้วย และก็สติกเกอร์รอบคัน พร้อมกับตัวกันกระแทกตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ และยังไม่พอเวเตอร์ยังมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะคะ ที่เป็นลาย Kevlar นะคะ เพิ่มความหล่อของเขาให้มากขึ้นนั่นเอง และนี่ด้านข้างนะคะเวเตอร์เขายังมีในเรื่องของตัวที่เป็นชุดแต่งด้านข้างด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ให้ความสปอร์ตขึ้นนั่นเองนะคะ กระบะนะคะบอกเลยว่าตัวมิตซูของเรานะคะ กระบะคือใหญ่มากๆเลยนั่นเอง นี่มาต่อด้านหลังเลย ฝาท้ายนะคะก็ต้องเป็นคาร์บอนนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าให้ความแบบเท่มากขึ้นนะคะ กับตัวโลโก้มิตซูที่เป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วไฟนะคะ รมดำแบบนี้ให้ความหล่อมากขึ้นนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมตัดขอบสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้คือครบเซตของตระกูลเวเตอร์เลย บอกเลยว่าเขาทำได้โคตรสวยมากนะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าลูกค้านะคะยังไม่เคยเห็นตัวจริงของตัวกระบะแคปเตี้ยเปิดได้นะคะ บอกเลยว่าภายในเขาก็หล่อมากเลย นี่ สามารถเปิดกว้างได้เลยนะคะ แล้วก็ภายในดีไซน์หรูหรามากๆนะคะ พร้อมกับจอนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มสัมผัสนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งนะคะ สไตล์วัยรุ่นดูไบนะคะ เท่ๆแบบนี้ก็สามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นบีได้เลยนะคะ ที่ 0891854459 หรือว่าถ้าลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ อยากตกแต่งแบบนี้ก็สามารถติดต่อบีได้เลย เดี๋ยวส่งโลเพิ่มเติมไปให้ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ